สวัสดีครับ ผมหนุ่มอยู่กับช่อง Num Simen นะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาสมัครตัวบัญชี Payoneer นะครับ ไว้สำหรับ รับเงินดอลลาร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Redbubble Shutterstock eBay Upwork หรืออีกเยอะเลยครับ แล้วตัว Payoneer เนี่ย การสมัครเนี่ยก็จะมีตัวค่าธรรมเนียมรักษาบัญชีนะครับ อยู่ที่ 29 เหรียญนะครับ แล้วก็ ถ้าหากเพื่อนๆอยากสมัคร เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้เลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะสมัครนะครับ ในตัวส่วนของ Payoneer นะครับ วิธีสมัครเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เพื่อนๆ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้ามาตัว หน้าเว็บไซต์ของตัว Payoneer นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ พอเสร็จแล้วให้เราเลือกที่ เริ่มต้นการใช้งานนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ พอเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราอยู่ในส่วนตรงไหน ส่วนตรงนี้ให้เราเลือกตรงฟรีแลนซ์หรือทำอาชีพออนไลน์นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลย พอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเด้งมาที่ กรุณาเลือกบัญชีที่เหมาะกับคุณนะครับ ให้เราอยู่ที่เพื่อนๆจะมีเงินมากมาเข้ามาเท่าไหร่นะครับ ส่วนผมก็เลือกที่น้อยกว่า 10,000 เหรียญนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลย พอเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ เขาก็จะให้เริ่มต้นลงทะเบียนนะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ เขาก็จะให้เราเลือกเป็นบริษัทหรือบุคคลธรรมดานะครับ เราก็เลือกตรงบุคคลธรรมดานะครับ พอเลื่อนลงมาอีกก็จะเป็นชื่อนามสกุล แล้วก็อีเมล แล้วก็อีเมลตัวยืนยัน หรือจะใส่อีเมลเหมือนกันก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นเดือนวันเดือนปีเกิดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปได้เลยครับ โอเคพอหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นตัวบ้านเลขที่ถนน แล้วก็เขต แขวง เมือง ไปรษณีย์ แล้วให้เราใส่เป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าทำยังไงเราก็ ใช้ตัว translate นะครับ เป็นตัวแปลให้นะครับ พอเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ พอเราเลื่อนลงมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเป็นตัว กรอกรายละเอียดก็จะมีเบอร์โทร พอเราใส่เบอร์โทรเสร็จ เราให้เรากดส่งรหัส OTP นะครับ พอได้รหัส OTP ในโทรศัพท์ของเราแล้ว เราก็ใส่รหัส OTP พอเสร็จแล้วก็กด ตัว ถัดไปด้านล่างได้เลยครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้ตั้งตัว User กับรหัสผ่านนะครับ User เราก็ใช้เป็นตัวอีเมลเลยนะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน ก็เขาก็จะมีบอกว่าห้ามใส่พยัญชนะอะไรบ้างนะครับ พอเราตั้งรหัสผ่านเสร็จ เราก็ยืนยันรหัสผ่าน ซึ่งข้างล่างจากรหัสผ่านนะครับ ก็จะมีตัวคำถาม คำถามเนี้ยก็ไว้สำหรับเวลาเรามีปัญหาของบัญชีหรือเราลืมรหัสอะไรพวกนี้เราอาจจะต้องใช้ตัวคำถามนะครับ เพื่อปลดการรีเซ็ตนะครับ ก็ พอเราเลือกคำถามในนั้นปุ๊บเราก็ใส่คำตอบแล้วก็จดไว้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็เขาก็จะให้ใส่ตัวรหัส เลขประจำตัวบัตรประชาชนนะครับ ด้านล่างเราก็ใส่ได้เลยนะครับ พอเสร็จเราก็กดถัดไปครับผม พอถึงขั้นตอนนี้นะครับเขาก็จะให้ตั้งธนาคารของเรานะครับ ก็ซึ่งก็เป็นธนาคารประเทศไทยนะครับ ก็ทั่วไปเลยนะครับ เราก็เลือกธนาคารแล้วก็ชื่อเล่มสมุดของเรานะครับ แล้วก็เลขบัญชีธนาคารนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ติ๊กยอมรับทั้งสองพอเสร็จก็กดถัดไปได้เลยนะครับ โอเคครับ พอถึงขั้นตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตัวตรวจสอบ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะดำเนินการเสร็จเขาจะส่งมาทางอีเมลเรานะครับ รอสักครู่นะครับ เพื่อที่จะให้เรายืนยันอีเมลอีกทีหนึ่งนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็ใส่ User กับ Password ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็กดเข้าได้เลยครับ พอถึงตรงนี้ขั้นตอนนี้นะครับเขาก็จะยืนยัน ในส่วนของตัวเบอร์โทรเราอีกทีหนึ่งนะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอถึงตรงนี้ขั้นตอนนี้นะครับเขาก็จะยืนยัน ในส่วนของตัวเบอร์โทรเราอีกทีหนึ่งนะครับเราก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้เสร็จนะครับ ก็จะได้รหัสตัว เหมือนตัวเก็บไว้เวลากันบัญชีหายหรือบัญชีมีปัญหานะครับพอเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเด้งมาที่ตัวอัปเดตความปลอดภัยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ พอเรามาอัปเดตนะครับเขาก็จะให้ใส่คำถามแล้วก็คำตอบอยู่ 3 คำถามแล้วก็คำตอบนะครับ เพื่อที่เวลาบัญชีเราหาย อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับ เวลาเราลืมรหัสผ่านหรือลืมอะไรก็ตาม เราก็จะมีตัวคำถามกับคำตอบเนี้ย ใส่เข้าไปนะครับ พอเราเลือกคำถามและคำตอบเสร็จเราก็กดโอเคด้านล่างได้เลยนะครับ พอเสร็จนะครับเขาก็ให้ใส่ตัว OTP ที่ส่งมายังเบอร์โทรศัพท์เรานะครับ เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ พอเราใส่รหัส OTP อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเด้ง เป็นว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดที่เริ่มได้เลยนะครับ ด้านล่างสีน้ำเงินนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ตัว หน้าจอเป็น US มีสกุลเงินต่างๆนะครับ เป็น 3 ช่อง แล้วก็มีด้านซ้ายมือนะครับที่ขึ้นเข้ามาเป็นแถบนะครับ มันก็จะมีแถบด้านข้าง แล้วก็ให้เลือกที่บัญชีรับเงิน ขวาสุดเลยนะครับ พอเราคลิกเข้าไปเขาก็จะให้เราเริ่มนะครับ พอเริ่มเสร็จเราก็เลือกเป็นถัดไปนะครับ พอถัดไปเสร็จผมก็จะเลือกเป็นสกุลเงิน ดอลลาร์กับตัวอังกฤษนะครับ ก็จะพอถึงตรงนี้นะครับที่เราเลือกมาเป็น 2 บัญชี เป็นบัญชีสหรัฐกับอังกฤษนะครับ เราก็กดร้องขอเข้าไปนะครับ เขาก็จะให้เราใส่รายละเอียด 2 อัน ก็เป็นแบบสอบถามกับตัวบัตรประชาชนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของแบบสอบถามต่างๆนะครับ ที่เราจะทำ เกี่ยวกับการที่เราจะสมัครนะครับ ว่าเราจะเอาไปทำอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เลือกไปตามนั้นเลยครับ ก็ดูตัวอย่างก็ได้นะครับ ว่าใส่ยังไงครับ ตัวนี้พอเลื่อนมาด้านล่างนะครับ ผมก็จะเลือกตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับว่าผมนำไปทำอะไรนะครับ แล้วก็ มีจำนวนประมาณเท่าไหร่ ผมก็เลือกที่0ถึง 5,000 USD นะครับ พอเสร็จผมก็กดส่งนะครับ พอส่งแล้ว เราก็จะ ใส่ในส่วนของตัวบัตรประชาชนต่อนะครับ เราก็กดส่งได้เลยนะครับ พอเสร็จเราก็ใส่รายละเอียดต่างๆ ก็จะมีตัว ID แล้วก็เป็นหนังสือเดินทางนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นตัวบัตรประชาชนนะครับ ส่วนบัตรประชาชนเราก็จะมีให้เลือกมีไฟล์ประมาณนี้นะครับ เป็น JPEG PNG หรืออีก 2-3 ไฟล์นะครับ พอเราใส่เสร็จ ก็กดส่งได้เลยนะครับ โอเค พอเราเสร็จทุกอย่างนะครับ ใส่ลิงก์ เอกสารบัตรประชาชนแล้วเราก็กดส่งเลยนะครับ พอส่งเสร็จทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การยืนยันก็เหมือนจะมีตัว Payoneer โอนเงินมาเข้าในตัวยืนยันตัวบัญชีของเรานะครับ 1-2 วันนะครับ อ พอเสร็จก็จะเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ รอกัน พอเสร็จทุกอย่างนะครับ ก็จะเป็นเหมือนมี 2 บัญชีที่เราเปิดขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสามารถดูรายละเอียดได้มีบัญชีชื่อบัญชี เป็นอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การสมัครบัญชีตัว Payoneer รับเงินของต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเงินเหรียญสหรัฐหรือประเทศต่างๆนะครับ ในการรับเงินนะครับ ก็เพื่อนๆติดตรงไหน หรือ ต้องการรู้ตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ในส่วนของตัวลิงก์ก็กดสมัครด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ การยืนยันตัวบัญชีของเราเนี่ยก็จะมีตัวทาง Payoneer เนี่ย เหมือนโอนเงินมาหาเรา เป็น 2 ครั้งนะครับ ให้เราเอาเงินนั้นนะก็มายืนยันในตัวบัญชี Payoneer อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของวิธีทำการใส่ยอดเงินนะครับ ก็เดี๋ยวทำวิดีโอให้อีกวิดีโอหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการใส่ จำนวนเงิน confirm ของ Payoneer อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การสมัครตัว Payoneer นะครับ บ๊ายบาย